สวัสดีครับนี่ครับ พ่อฮักต่างแดนของ น้องเอมี่นะครับ มอบ น้ำชากาแฟวิ่งว่าวของร้านไอ้คำมอดครับ300แก้ว วันนี้มอบให้กับทีมงานนะครับ คนละแก้วเลยนะครับ ใช่เดี๋ยวให้น้องเอมี่เป็นผู้แจก ครับไอ้ฮักไอ้ฮัก พ่อฮัก พูดผิดพ่อฮักพ่อฮัก หนูบอกด้วย บอกในกลุ่มมาหยิบได้เลย แต่ไม่มีน้ำแข็งให้นะ ครับ
ก็จ่ายแล้ว
นี่ครับมาแล้วนะครับ300แก้วครับ จากร้านไอ้คำมอดนะครับ ประสานในซีบีเป็นคนเอามาให้ครับ หยิบเลย หยิบเลยจ้าหยิบเลยจ้าคนละแก้วนะครับคนละแก้ว คนละแก้วครับ
เห็นใจฉันบ้าง
เขาบอกคนละแก้วบักกด
เอา
ครับหยิบแล้วครับ เชิญจ้าเชิญจ้า
พ่อคำมอดนะครับ
เชิญจ้านี่ น้องเอมมี่ครับพ่อฮัก น้องเอมมี่ครับ
นี่เขามุมนี่ อุ้ยก็ได้ตัวน้อยก็นั่ง ร่ำรวยร่ำรวยครับ เราเป็นเด็ก
มีนมด้วยนะนม มีนมด้วยหยิบเอาเลยจ้าคนละแก้วคนละแก้วครับ
ขอบคุณเอมี่นะคะ
สุดมันพริกแตก
เอาขอใหม่ใหม่พัชรีหน่อยเร็ว ขอใหม่แบบใหม่พัชรีหน่อย
ถ้าขอบคุณแบบใหม่พัชรีหนูได้อีกไหม
ไม่ได้
ไม่ทำแล้ว
ไม่ใช่พ่อเป็นคนเอามาเพราะว่าจากร้านไอ้คำมอด กาแฟวิ่งว่าว จากพ่อฮักนะครับของน้อง เอมี่จาก USA จากต่างแดน ต้องขอบคุณน้องเอมี่
ขอบคุณพ่อบีจะเป็นคนมาให้
แมน
แม่ครับขอน้ำหน่อยครับ น้ำไม่เย็นครับ2 ขวดครับ
หยิบเลยจ้าหยิบเลย น้ำแข็งไม่มีนะลูกต้องหาเอง ต้องซื้อเอง
เป็นน้ำแข็ง น้ำ น้ำเก่า
คนละแก้วครับ แจกทุกคน อันนี้กาแฟก็มีเด้อ นั่นเองดำๆ นะ เอา กาแฟวิ่งว่าวครับ จากร้านอ้ายคำมอด มีกาแฟจะเป็นดำๆ นู่น นู่น หนู นู่น กาแฟนู่น นู่น กาแฟจะเป็นดำๆ นะ พุ่น พุ่น ลูก นั่นน่ะ นั่น กาแฟ
ใส่หลอด
หลอดก็มีนะ หลอดมีอยู่
อันนี้มันหยัง ไปดึงมาเขากินนะ
ไหนเป็นโกโก้
โกโก้บ่เอา เอากาแฟไหม
นี่ใส่หลอด
หลอดมีอยู่ตัว เขาหลอดไปใส่ หลอดอยู่ใส่ พุ่นพุ่น หลอดพุ่น แล้วหลอดมาเนี่ย เอา เขาไปคือจะมาเอาหลอดละบัดนี้ 15
น้ำแข็งไม่ได้วันนี้
อาจารย์ อาจารย์ พิจิตรมา อาจารย์ดนตรีสักคน 15 คนแม่นบ่ เอมี่เอาให้แก 15 เอากับเอมี่เลย โอ้
กระโดดอยู่นี่แหละมันบอก
มันเหมือนโกโก้เนาะ ไม่ใช่กาแฟ
หยิบเอาเลยจ้า เอาขอบคุณพ่อฮักตัวเองหน่อยเร็ว
ขอบคุณอีพ่อด้วยค่ะที่แจกน้ำ นี่ก็คือความฝันอีกหนึ่งความฝันที่อยาก แจกแบบนี้ค่ะ
วันนี้ได้อุดหนุน ไอ้คำมอดด้วย พ่อคำมอดด้วย วันนี้ได้อุดหนุนด้วย
เพราะว่า
ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ นี่แหละครับแกฝากมา
สิ่งไหนขอให้สมปรารถนา
300แก้วครับ
ถึงมันเกะกะเนาะเราเก็บใส่ถุงไว้เนาะ
แล้วแต่ทำเลยแล้วแต่นิสัยครับ
ขยะเยอะครับ
ครับ
วันนี้เสี่ยบี้เอามาเองครับ
แต่ว่าเป็นของพ่อฮักเอมมี่ จาก USA
อ๋อเลี้ยง
แต่แกฝากเราเป็นคน เอามาให้ ไอ้คำมอดแก ฝากเราเอามาให้ คนละแก้วนะลูกคนละแก้วนะครับโกโก้
กาแฟวิ่งมา อะไรเนี่ยทำไมเยอะแยะไปหมด น้ำแข็งจะพัน
นี่ครับแจก ครับ น้ำ300แก้วครับแจกแล้ว เอาพี่น้องต้องขอบคุณพ่อฮัก USA นะครับพ่อฮักน้องเอมมี่นะครับที่ ให้น้ำนะครับมา300แก้วเลยแจกทั้งวงครับพี่น้องครับ แจกทั้งวงนะครับ ต้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับนี่แหละครับคือพลังนะครับของ FC ของสาวน้อยเฮ้าพลังของพ่อฮักแต่ละบ้านแต่ละหลังพลังพ่อฮัก FC ศิลปินแต่ละคนแต่ละท่านครับนี่ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ